จากอดีตถึงปัจจุบัน แม่ฮ่องสอนยังเป็นดินแดนแห่งมนต์เสน่ห์ทางวัฒนธรรม บนความหลากหลายของกลุ่มชาติพันธุ์วันนา ดินแดนแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อันเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของคนชายขอบที่นี่ เปรียบได้ว่าเป็นจังหวัดที่มั่งคั่งด้วยความสุขแห่งหนึ่งของโลกก็ว่าได้ ทศวรรษที่ผ่านมาการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจมีผลทำให้ระบบสังคมแม่ฮ่องสอนได้เริ่มปรับตัวและเปลี่ยนแปลงไป เกิดปรากฏการณ์ปัญหาและปัจจัยที่เริ่มจะเป็นปัญหาขึ้นหลายประการในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน อาทิระบบเกษตรกรรมที่ทำลายระบบนิเวศ หมอกควันไฟป่า การลดลงของพื้นที่ป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ การท่องเที่ยวที่ไร้ระบบระเบียบวัฒนธรรมประเพณีที่กำลังเสื่อมถอย ประเด็นปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้ถูกหยิบยกมาเป็นประเด็นในการขับเคลื่อนงาน โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตัวอย่าง 2 แห่ง คือองค์การบริหารส่วนตำบลผ่าบ่อง อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน และองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองปอน อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน ในช่วงปี 2556 ทั้งสองอปท.ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส. ยกระดับให้พัฒนาตนเองเป็นตำบลแห่งการเรียนรู้ หรือศูนย์จัดการเครือข่ายตำบลสุขภาวะ ทั้งสองแห่ง เป็นแม่งานหลักในการขับเคลื่อนงาน ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเครือข่าย 40 แห่งในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน และพื้นที่ใกล้เคียง หน้าที่หลักของศูนย์จัดการเครือข่ายตำบลสุขภาวะทั้งสองแห่ง คือการส่งเสริม สนับสนุน หนุนเสริมงาน ความรู้วิชาการกระบวนการ แก่เครือข่ายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 40 แห่ง โดยใช้ฐานวิธีคิดแบบการเอาพื้นที่เป็นตัวตั้ง เชื่อมั่นว่าชุมชนมีศักยภาพในการจัดการตนเอง ให้เครือข่ายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ค้นพบตนเองเห็นคุณค่าและศักยภาพของตำบลตนเอง เทียบเคียงได้และนำไปสู่การขับเคลื่อนงานเชิงนโยบาย อันเป็นสาธารณะในประเด็นต่างๆ ได้แก่ การบริหารจัดการท้องถิ่นแบบมีส่วนร่วม การจัดสวัสดิการสังคมโดยชุมชน เกษตรกรรมยั่งยืน การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การเรียนรู้ของเด็กเยาวชน การดูแลสุขภาพชุมชนโดยชุมชน การจัดการภัยพิบัติโดยชุมชนท้องถิ่น และการลงทุนด้านสุขภาพโดยชุมชนเป็นต้น
ครับ ในอดีตกระบวนการแก้ไขปัญหาของชุมชน ในพื้นที่ตำบลต่างๆนะครับในพื้นที่ของผาบ่อง ไม่ได้มุ่งเน้นเป้าไปที่การพัฒนา ศักยภาพคน ทำให้ปัญหาต่างๆเกิดขึ้น ไม่มีการช่วยแก้ไขนะครับในหน้าที่การแก้ไขปัญหาตกกับเป็นหน่วยงานของรัฐ หน่วยงานของส่วนราชการนะครับ รับหน้าที่ ในอดีตนะครับแต่วันนี้ ทางเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยก็แต่ละครั้ง ผ่านมาก็ วันนี้ได้ เข้าร่วมเครือข่าย ตำบลสุขภาวะ ได้เรียนรู้เครื่องมือในการ วิจัยเชิงชาติพันธุ์นะครับ หรือที่เรียกว่า RECAP ทำให้เห็นว่ามันเป็นเครื่องมือที่ ไปค้นหาศักยภาพและทุนเดิมของตัวเองที่มีอยู่ ในตำบลนะครับ ที่เราลืมเลือนไปในอดีตนะครับ ไปแล้วนั้น ฟื้นขึ้นมานะครับฟื้นของดีๆขึ้นมาในตำบลเราเพื่อนำ ไปปรับใช้ปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชุมชนนะครับ ที่สำคัญก็คือกระบวนการนี้ทำให้เกิดความสุข ในชุมชนนะครับในการทำงานเกิดการทำงานเข้าใจในงานและเป็นการผลิตคนขึ้นมาสำหรับแก้ไขปัญหาของตนเองนะครับพึ่งตนเอง ได้โดยเฉพาะ กระบวนการ นี้เป็นกระบวนการที่แปลกใหม่นะครับและก็ดีมากดังนั้นจึงเป็นโอกาสขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่จะ นำไปใช้นะครับไปทดลองใช้เครื่องมือนี้ ในการพัฒนาองค์กรของ พื้นที่ ท้องถิ่นต่างๆในพื้นที่ของตนเองครับที่จะเพิ่มศักยภาพด้านชุมชนให้เกิดพลังขึ้น ครับ
แหล่งเรียนรู้ของศูนย์จัดการเครือข่ายตำบลสุขภาวะทั้งสองแห่งมีความพร้อมในการสร้างการเรียนรู้ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเครือข่ายและเนื้อหาสาระของแหล่งเรียนรู้มีความสอดคล้องกับการขับเคลื่อนงานระดับนโยบายสาธารณะระดับประเทศสิ่งเหล่านี้ถือเป็นช่องทางในการส่งเสริมสุขภาวะตำบลทางหนึ่ง
ครับแหล่งเรียนรู้ในพื้นที่ตำบลเมืองปอนมีทั้งหมด8ระบบ37แหล่งเรียนรู้นะครับ ประกอบด้วย สิ่งที่เราค้นพบด้วยเครื่องมือนะงานวิจัย ชาติพันธุ์นะครับวรรณา คือ รีแคปนะครับแล้วก็การจัดทำ ฐานข้อมูลตำบลเทคนิคมีความเชื่อมโยงกับฐานวัฒนธรรมท้องถิ่น แทบทั้งสิ้นนะครับ และสอดคล้องกับนโยบายสาธารณะที่กำลังขับเคลื่อน อีกหลายเรื่องดังนั้นผมมองว่า ทุนเดิมและศักยภาพของเรา จะจัดที่กระจัดกระจายอยู่นะครับ ที่เรายังไม่ได้หยิบยกขึ้นมาขับเคลื่อน จึงมีความจำเป็น ที่จะต้อง สืบค้นหรือรื้อฟื้นนำมารวบรวม และสร้างพลังขับเคลื่อน ไปร่วมกันภายใต้ประเด็น นโยบายสาธารณะนะครับต่างๆทั้งนี้เพื่อความยั่งยืนนะครับของ ความอยู่ดีมีสุขของพี่น้อง ประชาชนในพื้นที่ตำบลเมืองปอนของเราครับ
วันเวลายังคงหมุนเวียนเปลี่ยนไป สถานการณ์อันเป็นกระแสโลกาภิวัตน์ยังคงวนเวียนอยู่รอบตัวเรา พร้อมที่จะแทรกซึม สร้างผลดี หรือสร้างปัญหาให้กับสังคมและชุมชนของเราได้ตลอดเวลา วันนี้ถึงเวลาแล้วที่พวกเราเครือข่ายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะร่วมมือร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน และพื้นที่ใกล้เคียงบนฐานภูมิสังคมแบบเดียวกัน อันจะเป็นภูมิคุ้มกันชุมชนและสังคมให้มีความสุข ความยั่งยืน บนฐานวิถีวัฒนธรรมที่เป็นตัวตนของเราเองอย่างแท้จริง